สวัสดีครับทุกคนผมเต้เต้ร็อกยูนะฮะวันนี้มาอยู่กับกีตาร์โปร่งราคาประหยัดครับ ชื่อรุ่นว่า Kazuki Deluxe Generation สอง ครับ ตัวนี้จะเป็นไม้ Rosewood นี่ Back and Side Rosewood คมเข้มมาแบบนี้เลยนะ เป็นดำเข้มๆ แล้วก็จะมีเกณฑ์ไม้ด้วยนะครับ สวยงามเข้มข้นทีเดียว ส่วนไม้หน้าสเปคไม้หน้าก็คือ spruce นะครับ แล้วก็คอเนี่ยจะเป็นมาฮอกกานีนะครับ ลักษณะการเคลือบก็จะเป็นการเคลือบเงาเคลือบ gloss ทั้งตัวเลยนะครับ ส่วน fingerboard จะเป็น Teakwood ครับ inlay เนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับสองอันแบบเฉียงนะครับ แล้วตรงกลางเนี่ยจะมีรูปตัวนกพับกระดาษนะครับ เล็กๆนะครับ อยู่ระหว่างกลางของสี่เหลี่ยม สอง อันนี้นะทั้งตั้งแต่ช่อง หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบสอง สิบห้า สิบเจ็ดเนี่ยไล่มา แล้วก็ fret สุดท้ายเนี่ยจะเป็นภาษาญี่ปุ่น เขียนว่า Kazuki นะครับ อ่าโอเค แล้วก็งานต่างๆ เนี้ยบทีเดียวสวยงามนะครับ ในลักษณะราคาเริ่มต้น ส่วนตัว saddle กับตัว nut เนี่ยให้เป็น เอ บี เอส นะครับ มี pickguard ลวดลายเป็น Gibson style นะครับ ดู pickguard กันก่อนสวยงามนะ แปะมาแบบนี้นะฮะ ลาย pickguard ก็เหมือนเป็นดอกไม้ประมาณนี้ครับ ดอกไม้สีขาวเหลืองนะฮะ แล้วก็มี rosette ต่างๆ มี binding ขอบสีขาว ตัด สองขอบนี้เลย นะครับ ข้างหลัง มีนกพับกระดาษแล้วก็ Kazuki อ่าแล้วก็หมุดสายสะพายเจาะมาเรียบร้อยแล้วเป็นสีเงินนะครับนี่สองข้างนะครับ ใส่สายสะพายเล่นได้เลยนะฮะ ส่วนลูกบิดครับจะเป็นสีเงินแล้วก็มันจะมีสัญลักษณ์ Kazuki นกพับกระดาษภาษาญี่ปุ่นด้วย Kazuki นะครับ อ่านี่คือส่วนหัวนะครับมาดูด้านล่าง อ่าโลโก้นะครับแล้วก็มีนกพับกระดาษอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาลองทดลองเสียงกันนะ เริ่มที่การ strum คอร์ดเป็น strum แบบฟอร์มคอร์ดธรรมดา basic basic ก่อนนะ อ่าเดี๋ยวลอง picking อ่า อ่าเดี๋ยวลองเล่นเป็นคอร์ดทาบดูบ้างนะ จับง่ายทีเดียวครับ คอนี้จะเป็นคอ shape C นะครับ สัมผัสดีทีเดียว แล้วก็เล่นพวกคอร์ดทาบอะไรก็สบายๆ อ่าหรือว่าเป็น open สาย อ่ะต่อมาลองเล่นเป็นโน้ตโน้ตดูนะ อ่าซึ่งตัวนี้นะครับจะมี cutaway จะเป็นทรง dreadnought ที่มี cutaway แล้วก็สามารถเล่นอ่าลึกๆได้เลย เนี่ยเล่นลึกๆได้เลยอ่ะอย่างเงี้ย เนี่ยเล่น Sweet Child สบายๆเลยนะครับ เพราะว่า cut มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนคีย์ยังสบายเลย อ่าประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือกีตาร์โปร่งสำหรับผู้เริ่มต้นฝึกนะครับ แล้วก็ชอบลักษณะนี้ทรง dreadnought cutaway แบบนี้ มีลวดลาย inlay แบบนี้ pickguard แบบนี้นะครับ ทรงแบบ Gibson style ประมาณนี้นะครับ ในราคา สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับสำหรับตัวนี้นะ Kazuki Deluxe Generation สอง นะครับ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อทาง Music Entrance ได้เลยครับ บ๊ายบายครับ